แม่นบ่ล่ะ ถ้าเป็นตำรวจให้เบิ่งซั่นมันคือตำรวจสวรรค์เฮานี่บ่ พู้นเขาเจ้าแบกปืนขึ้นมายิงไป มาเอาเด้อผัวข้อยมันสิลักสูบยา <laughs> มาเอามันเด้อบักอันอ้วนๆเนี่ยมันสิลักสูบยาอีแล้วนี่นะ
เอ้า เออบอกเขาจั่งใดเขามาจับ
มาจับมันไปโลด สิเอาผัวใหม่เลยนี่
เออเด้ตอนนี้บ้านนอกเขาบ้านนอกเขาในเมืองเมืองกรุง
บ้านนอก เขามาในบ่กล้าเข้ามาในเขาเขาอยากเขาว่ามีตำรวจมันสิมามาปรับใหม่ สวัสดีทุกคนนี่ต้อนรับเข้าสู่ช่องทิปอ้วน Channel มื้อนี้เฮามา
แม่น
เล่นบึงธาตุหลวงเพราะว่าเราก็บ่เคยเห็นจักเทื่อขึ้นมาเวียงครั้งแรกก็มาเล่นบุญธาบึงธาตุหลวง
อืม
งามก็งามก็งามคือเขาเจ้าเว้าอยู่น้ำก็งามงามน้ำก็
นี่บรรยากาศดีขนาดเนาะเดี๋ยวนี้นะ
น้ำงามแฮงนี่
อืม
นี่เด้
ผมว่าอุดมสมบูรณ์เดี๋ยวนี้
มี
เบิ่งเบิ่งด้วย
กกไม้เย็นดีกกไม้หลายๆ มันบ่มีคนซ้ำมาครั้งแรกมันก็กว้างบุญทาง นี่คือน้ำของเลยแต่กี้คิดว่าน้ำของมาแรกๆมาเห็นมื้อมื้อมาทีแรกมื้อสองสามมื้อขึ้นหลังคิดว่าคิดว่าน้ำของ
แม่น
มันใหญ่มันกว้างแฮง
โอ้ยคิดว่าน้ำคลอง แม่นมามาเบิ่งใกล้ๆนี่สาวทิพย์จะบ่อยากลงเพราะว่ามัน
กว้างอีหลี เป็นตาย้านแบบ
ลมพัดมันเฟือดแบบมันเป็น
แบบน้ำมันน้ำมันบ่มันบ่ได้เป็นมันบ่ได้เป็นฟองคือน้ำของมันเป็นน้ำแบบเรียบๆเออเป็นน้ำเรียบ
อันนั้นนะ อืม เดี๋ยวจะคือมันเป็นเขื่อนเป็นหยังนี่เนาะแบบมันเฟือดเฟือดมันนะ
น้ำเรียบๆแล้วก็มีแบบลมพัดแล้วก็ลมพัดแล้วก็เป็นเครือเป็นหยังหั้นนะมันแล้วรู้สึกว่าเป็นตาย้านมันเป็นตาย้านแล้วก็งาม
อืม แม่นเออเป็นจั่งใดเป็นเบิ่งตึกเบิ่งหยังโอ้ตึกน่ะ
ใหญ่แฮงบ่เคยเห็นจักเทื่ออยู่สวรรค์เราบ่ได้มีเลยอยู่สวรรค์ใหญ่สุดก็มีแต่แต่
อืม แม่น
แม่นอเมซอนบ่ใหญ่สุดค่ะ สูงสุดก็มีว่าแม่นอเมซอนบ่สูงสุดค่ะ โคตรใหญ่เลย เดี๋ยวไปปิ้นกล้องหลังบ่ปิ้นกล้องหลังก่อนเด้อ
เนาะบรรยากาศตอนนี้ก็คือว่าเย็นตอนนี้นะรู้สึกว่าเย็นบ่คือว่าเราอยู่ในห้อง
<laughs> ตอนอยู่ในห้องเด้
อืมแต่อยู่ห้องร้อนอะเด้
ส่ำอาบน้ำเลย
อือเหือไหลไข้แตกเหือย้อยอยู่ซั้นทาครีมทาไปซังกันไหลออกเบิด
งามแฮงค่ะ
วันเอ้านอนกลางเว็นกัน ร้อนนะมานี่รู้สึกว่าเย็นมานี่นี่แต่ว่าสิได้มาซุมื้อบ่จัก
แต่อยาก เนาะแต่อยากมาเล่นแบบมานั่งแบบมันมันเหมาะกับแบบว่ามานั่งกินปิ้งเอ็นตำแล้วก็เอาเบียร์มาเย็นหน่อยหนึ่ง
แม่นแล้วก็
จักสองสามขวด
ถ่ายรูปถ่ายคลิปไปนำโอ้เหมาะเด้เหมาะเลยบรรยากาศแบบนี้นะ
ไปย่างพู้นปะย่างพู้นปะเอากระเป๋าเรานี่
โอ้ยไปไกลรถบ่ได้แล้ว
โอ้ย่างไปย่างไปเนียนๆนะไปเห็นตึกสีส้มใหญ่ๆหั้นเด้หลายๆนะมันเป็นตึกใหญ่แฮงอยู่สวรรค์เราบ่เห็นเนาะมันบ่ได้สูงมันบ่ได้มีเลยสวรรค์น่ะ
บ่มี เด้ตึกน่ะ
อันนั้นก็ใหญ่คือกัน
เขาก็ เขากำลังสร้างตัวน่ะ เออเด้ตอนนี้บ้านนอกเขาบ้านนอกเขาในเมืองเมืองกรุง
บ้านนอก เขามาในบ่กล้าเข้ามาในเขาเขาย้านเขาว่ามีตำรวจมันสิมามาปรับใหม่ เขาย้านเหยียบหญ้าเขาบ่กล้าเข้ามาในเลย มันก็คือบ้านเฮาแหละอันแถวนี้นะมันก็คือแคมป์ของบ้านเฮาแต่ว่ามันสิมันก็แปลนเนาะก็แปลนงามแล้วก็มันมีกกไม้แคมป์ของบ้านเฮามันบ่บ่ค่อยมีกกไม้เนาะมันบ่ค่อยมีร่ม
เดี๋ยวอั่นมื้อมื้อหน้าสิไปอั่นไปถ่ายอยู่แคมคอง
ธาตุหลวงบ่ ธาตุหลวงคันได้ไปเลย
เออสิไปถ่ายอยู่ธาตุหลวงล่ะแคมคองนะมื้อหน้า
แคมป์ของก็ยังบ่ฮู้ว่าสิไปทางใดมันจักไปบ่เป็นซ้ำเอากระเป๋ามันจะบ่ได้เอามาบ่
บ่
อ้าว
ว่า
พอแล้วตัว
กลับแล้ว
ไปย่างกลับปะแล้วจังเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตึกตึกสีส้มใหญ่ๆเด้นี่เอาปิ่นกล้องไปเบิ่งแป๊บนึงก็ได้นี่ใหญ่แฮงหลายมีแต่ตึกป้ายก็มันซ้ำบ่แม่นประเทศลาวมันซ้ำประเทศจีนครึ่งหนึ่งประเทศลาวครึ่งหนึ่งมีป้ายมีป้ายแบบว่าชื่อชื่อชื่อลาวโอ้ยอันโตลาวแล้วก็มีต้องมีโตจีนห้อยหลังโลดต้องมีโตจีนทางลุ่มโลดธาตุหลวงอันนี้มันจากข้างเนาะตึกใหญ่แฮงหลายอหลีกว้างแฮงบุญธาตุหลวงกันซะมาว่ากว้างแท้คิดว่าแม่นน้ำของพู้กกไม้ก็หลายหลายแบบมันเย็นมันอุดมสมบูรณ์คนบ่เคยมาเนาะคนบ่เคยเห็นเฮ้ยแคมป์ของก็บ่จักหนทางไปเพิ่งแต่แผนที่ธาตุหลวงก็ยังบ่ได้ไปได้มาสวรรค์เป็นทิศบ่มาเวียงได้เป็นทิศแหละธาตุหลวงยังบ่ได้เห็นประตูไชก็ยังบ่เห็นเฮาอยู่แถวนอกๆแหน่หน่อยหนึ่งว่าเฮาอยู่แถวนอกอยู่ไอ้เฮาอยู่แถวบ้านเมืองน้อยไซเสเมืองไชเศรษฐาหลงขาดเบื้อหอก็ยังหลงแน่แหละจื้อไปทางใดแล้วก็จื้อแต่ทางนั้นเนาะคือบ่มีป่าล่ะ
ไส มีแหล้วปลาก็ได้
เฮาว่าตึกบ่ได้บ่
บ่ได้แล้วเขาบ่ให้ตึกได้
นี่มายืนอยู่นี่นี่มายืนอยู่นี่มันจังสิแจ้งช่วงนี้คนกำลังมาออกกำลังกายคนเขาเจ้ากำลังออกมามาย่างออกกำลังกายหากคนบ่หลายปานใดเนาะ
ตึกบ่ได้ตึกปลานี่ปลาน่ะมีหลายปลาน่ะแต่เขาบ่ให้ตึก
คันปล่อยได้ปล่อยบ่คันปล่อยนะให้ปล่อยเออ
ปล่อยน่ะปล่อยได้ปล่อยน่ะ มันเป็นสัตว์สงวนเขา
ไอเต็กเขาก็ยังบ่ได้ไปไอเต็กก็อยู่บ่ได้ไกลเนาะใกล้ๆเฮานี่ประมาณหลักหนึ่งสองหลักบ่
ลักหนึ่ง
เออประมาณหลักหนึ่งไกลไปเดียวหนึ่งก็แม่นไอเต็กลบไปเบิ่งแผไปเบิ่งไปอันตามแผนที่ <laughs> เบิ่งแผนที่บ่เป็น <laughs> เบิ่งแผนที่บ่เป็น
โอ้แผนที่มันบอกบอกผู้บอกออกนอกผู้ให้ได้โค้งมาอีก
<laughs>
โอ้ยจะแม่นซะ
เอามันเว้าว่าอั่นแล้วมันเว้าว่าอั่นอีกจักจักจักเมตรจักเมตรแหละมันมันจั่งไงมันก็เตือนเนาะอีกจักร้อยร้อยร้อยเมตรบ่อิหยังเจ็ดร้อยเมตรอิหยังหั้นนะมันเตือนเราก็ไปตามมันแหละตอนนี้คนกำลังเริ่มมาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางนอกจักหน่อยก่อนบึดหนึ่งพาเบิ่งทางนอกเป็นตาเอาสาดมาปูนอนเนาะมีตูบน้อยสมว่าเขาเจ้ามานอนอันนี้นะคะเขาเจ้ามานอนเฉยอยู่ในอันเขาเจ้าสร้างตูบนอนเฉยเราก็หิวข้าวบ่ได้ซื้อแนวกินซื้อซี้นแห้งมากินก็ดี เย็นคักปะออกไปนอกปะไปย่างอยู่หนทางปะ ปะอ้วน ปะ เอาไปย่าง
เราเรานั่งเป็นนางเป็นย้านตก
โอ้เป็นตาย้าน <laughs> แล้วกล้านั่งเฮาบ่กล้าเฮาบ่กล้าไปใกล้น้ำซะเฮาย้าน มาแรกๆจนบ่กล้าไปมานั่งมายืนอยู่นี่มันแบบเป็นตาย้านแฮงหั้นนะมันบ่คือน้ำคลองเขาเนาะ น้ำคลองเขามันเป็นฟองอันนี้มันบ่เป็นฟองหั้นนะมันเป็นแบบหนามันเรียบเลยหนาน้ำแบบหนาเรียบเลย มันบ่เป็นฟอง ไปไปนอกปะ เดี๋ยวเราจะย่างไปนอก ย่างรถก็อยู่นอก
มันก็ย้านได้
เฮ้ยเขาก็ขี่รถมาจ้ะ เขาก็รถเข้ามาได้จ้ะ
มาได้แล้วเป็นเรือ
ตำรวจ เอาอีตาเฒ่าแล้วว่าตำรวจสิ
บ่มี
อันนั้น
ตำรวจก็สิได้
ว่าตำรวจสิ มาเก็บแสนหนึ่งผมว่าเขาก็ย้านเสียเงินเฮายังคนถูกอยู่ <laughs> ยังคนถูกอยู่โอ้ยมืออยากสั่นแน่ โอ๊ยตายหีแน่เกือบตาย
ครับ
แล้วแหละรถน่ะเออเด้ บ้านนอกเข้าเมืองเฮ็ดได้ซั่นน่ะย่างเข้ามาก็บ่กล้าย่างเข้ามา เหยียบเขาบ่ให้เหยียบหญ้าเอ้าย่างมันก็เหยียบหญ้าเท่านั้นแหละเนาะมันก็เหยียบแล้วเว้ยหญ้ามันก็กว้างเติบ เบิดมันก็เขาว่าบ่ให้เหยียบหญ้าอยู่ เราสิปรับใหม่นี่เฮามาฮอดหนทางแล้วตอนนี้เบิ่งนี่มืด เอออยู่ห่างก็ได้เดี๋ยวข่อยเดี๋ยวข่อยสิลงหนทางเอาบ่วะ ลงนี่ได้บ่ ได้แล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะย่างเลาะเลาะเบิ่งเลาะบรรยากาศมันแดดยังบ่เบิดเด้ซั่น แดดมันยังอันนี้อยู่
จักโมงแล้วแดดแดดก็ยังอันยังยัง
เดี๋ยวเราจะพาย่างไปเลาะเบิ่ง <laughs> มันยังแดดอยู่เด้ซั่นมันมันยังมันยังแดดคนก็ยังบ่สู้มีซ้ำ เออขี่รถมาก็ได้ซั่น เดี๋ยวอ้วนไปเอารถเดี๋ยวเราย่างย่างถ่า มันก็คล้ายๆบ้านนอกเราหั้นแหละแถวแถวนี้นะแต่ว่ามันมันมันบ่คือแต่ว่ามันมีตึกมีหยังหนทางก็บ่หนทางเขาเป็นเส้นข้าวปุ้น พันกันอยู่ บ่ได้จื่อทางเคยไปทางใดแล้วจื่อแต่ทางนั้นเลย ให้ไปเส้นใหม่ก็บ่จื่อมันมีหลายโง่งหลายอันนะโพด มันมีหลายโง่งหลายแซกหลายแยกโพด โอ้ตึกก็ใหญ่ใหญ่หลายๆตึกก็พิลึก ป้ายก็ มันมีป้ายภาษาลาวอยู่ไสก็ต้องมีภาษาภาษาจีนห้อยทั้งหลังห้อยทั้งก้นก็พร้อม มันเป็นประเทศจีน ครึ่งหนึ่ง ห้ามเหยียบหญ้าอ้าวบ่เหยียบเพิ่นได้สิเข้าไปได้ล่ะบัดนี้มันก็ต้องได้เหยียบล่ะ No smoking แม่นบ่ล่ะ <laughs> เฮียนเฮียนมาสูงงั้นเฮียนมาสูงเกิน อ้วนกำลังไป ยังแดดอ่อนๆพอดีพอดีย่างออกกำลังกายก็ มื้อหน้าสิมาออกกำลังกายก็มื้อหน้า มื้อหน้าเดี๋ยวสิมาย่างออกกำลังกาย หญ้างามงามหญ้ากำลังเขียวเขาเมื่อกี้เขาเจ้าก็เขาเจ้ากำลังยังหดอัน เมื่อกี้นี่เขาเจ้ามาหดหญ้าเมื่อกี้นี่ หยุดหยุดย้อนบ่กล้าเข้าไปย้านเขาหายหัว มาแล้ว โอ้โอ้โอ้ยนี่เด้ เจ้าไว้นี่ก็ได้เฮ้ย เจ้าไว้นี่ก็ได้ล่ะเดี๋ยวเขาย่างเอาจังหน่อยเดี๋ยวสิย่างอ้อมบนทางหลวงจ้ะ มันใช้เวลาจักชั่วโมงป่าอ้อมบนทางหลวงมันเป็นหน่อยอะนี่ ก็สิว่าอีมันเลอะว่าเขาสิว่าออกกำลังกายกับพี่ดึกเว้อ คนกำลังออกกำลังคนกำลังอัน ออกกำลังกายกกพร้าวหลายหลายว่าเป็นหมากเนาะอยากเด้ กินมะพร้าวอ่อน หญ้างามงามคิดฮอดงัวเด้
ไปไปทางเส้นน่ะไป
ไปเดี๋ยวข้ามทางก่อน
เขาเขตห้ามสูบ
โอ้ยโอ้ย
ห้ามสูบยาเพิ่นน่ะ
อืมแม่นความแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกลับมา
มาข้ามทางข้ามทางข้ามทาง เฮือนคนหลายพี่เลยว่าเฮือนเฮือนแบบจนติดกันเฮือนหั้นนะ พวกขี้ยาก็อดแล้วมานี่ก็คือเจ้าน่ะขี้ยาแล้วก็อด
เลยสูบยาก็บ่ได้วะ
อ้าวกันแม่นตัวขยันทิ่มกอกยาลงบ่จักแล้วมันจะมันใหม่บ่ อ้า โห เฮือนเขาเจ้าจะเป็นแบบสั้นๆเป็นแบบซ้อนๆกันหลังคาติดหลังคาเลยเฮือนน่ะ อู้แต่โอ้ตื่นเด้อเทวดา ตื่นเด้
เหยียบหญ้าเขาได้
โอ้ย ไม้เงินกูอีกแล้วเนาะ <laughs> แฮงถูกแฮงสิมาใหม่ อืมโคตรหลายอ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวสิปิ้นกล้องหลังให้เบิ่ง มันทางข้างข้างข้างเบื้องภาคเบื้องอันเบื้องบึงธาตุหลวงกับมันจะมีหญ้า งามคิดฮอดงัวเด้ คิดฮอดงัวคิดฮอดควายอยู่บ้านเฮาเด้ เอาไปไปไป ไปสิได้จ้อยบัดนี้ล่ะ ข่อยผู้จ้อยไปแฮ่งสิจ้อยตื้มซะ ผู้อ้วนออกกำลังกายเลย คิดฮอดงัวเด้อยากกินข้าวแหละ เขาแต่เขาแล่นรถบ่ไหวปานใดเนาะแถวนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าเราไปแคมป์ของมื้อหน้าเดี๋ยวสิไปถ่ายแคมป์ไปเล่นแคมป์ของแล้วสิถ่ายให้เบิ่ง เราก็บ่เคยเห็นเนาะเราก็บ่จักทางไปมันไกลบ่ล่ะจากบ่อนเราอยู่นี่นะ บ่เคยไกลบ่เบิ่งแผนที่นะ เทิงฟ้ากำลังงามเทิงฟ้าก็นี่งามแบบบรรยากาศแบบ คักแรงอีหลีบรรยากาศนี่ บรรยากาศแบบ เป็นใจ ว่าตำรวจมาแล้วเฮ้ย ตำรวจมา
น่าเป็นไปยัง
แม่นซะบ่ ไปถ่ายตำรวจให้เบิ่งก่อน ไปถ่ายตำรวจให้เบิ่ง ฮะ แม่นบ่ อ้าวเขาคือใส่ชุดตำรวจซั้นน่ะ แม่นบ่ล่ะ ไปถ่ายตำรวจให้เบิ่งซั้น มันคือตำรวจสวรรค์เราอยู่บ่ เขาจะแบกปืนมายิงไป
เขามาเลาะ
กัน
เขามาเลาะเบิ่งว่าอันไผที่ว่าเฮ็ดแนวบ่ดีต่ออันนั้นพื้นพื้นที่สาธารณะ
มาเอาเด้อผัวข่อยมันสิลักสูบยา <laughs> มาเอามันเด้อแบบอันอ้วนๆเนี่ยมันสิลักสูบยาอีแล้วนี่นะ
เอ้า เออบอกเขาจั่งเขามาจับ
มาจับมันไปโลด จะเอาผัวใหม่เลยนี่ โอ้ยรู้โลดลุงนี่เป็นกรรมอีกแล้ว
บอกแล้ว
ไปเฮ็ด เอามันแบบไอ้นี่นะมาเอามันไปนะตำรวจเอ้ย มาอ้วนๆนี่มาเอามันไปนะ ถังขี้เหงื่อจักถังขี้เหงื่อมันเป็นถังขี้เหงื่อบ่สีดำๆนะหั่นนะ
ไปเฮ็ด ไส
อันอยู่เบื้องหนึ่งมันมีหลายถังขี้เหงื่อแม่นถังขี้เหงื่ออยู่บ่ล่ะเป็นตู้ดำๆนะ น่าจะแม่นเนาะมีแต่ตัวจีนเลยตัวลาวอยู่เทิงตัวจีน
บ่รถขี้เหงื่อเขาบ่ให้มา
บ่แม่นถังขี้เหงื่อ ไอ้หยังอันนี้นะ
อันนี้มันเป็นก๊อกน้ำ
อ้าวก็น้ำกินบ่
บ่ก็น้ำแบบน้ำบาดาลน้ำหยังแต่ว่าเขาบ่ใช้
เขาคือบ่ใส่อะ
จักแหล้ว
เขาใส่หดนะหดหญ้าบ่จัก
อือ
ได้ผู้รถหดหญ้าพุ่นเด้ผู้ผู้รถเขาเจ้าหดหญ้าเราหดหญ้าน้ำแคมน้ำแคมอันหนทางนี่เด้แคมขอบทาง ไอ้นี่เออเขาเจ้ากำลังหดแล้วไปจังนี้หรือว่าเขาเจ้าบ่ทันได้หดทางนี้เนาะ เขายังบ่ได้หดหดฝั่งนั้นก่อนแล้วเขาจึงมาหดฝั่งนี้ เด้หญ้าเขาเจ้าหดให้มันเขียวแล้วก็มันงาม เป็นธรรมโอ้ยสะอ่อนหญ้าคิดฮอดงัวเด้ฮอดงัวฮอดควายเฮาเด้ จังว่าเฮาก็เมื่อแหละจักหน่อยก็ได้
หิวข้าว
หิวข้าวเลยกินข้าวคาบเดียวหนึ่ง จักแนวกินแนวกินอยู่เวียงกับแนวกินสวรรค์ก็เท่ากันเขาก็บ่เฮ็ดแนวอื่นไง ตำหน่อไม้ส้มมีทุกร้านเลยเมื่อวานนี่ซื้อต้มหน่อไม้แจ่วกะปิว่าสิกินกับข้าวหุงแต่แจ่วกะปิกินกับข้าวหุงเพราะบูดไปเปลี่ยนซะเจอกับนางทิพย์ที่ไปเปลี่ยนฮอดร้านเลย ได้เงินคืนอยากให้เพิ่นว่าให้เลือกเอาแนวกินบ่เขาบ่มักแนวกินบ่ได้แซ่บเนาะเขาคือเฮ็ดบ่แซ่บแท้ล่ะ ถ้าไปเฮ็ดขายนี่ซิงอันดับหนึ่งเลย <laughs> เดี๋ยวเขาเจ้าสิโง่มาเฮ็ดเบื้องนี้ได้นี่นะ ก็สิโง่มาสีดเบื้องนี้แล้วได้หญ้านี่ เราต้องได้เปลี่ยนข้างต้องสลับข้างแล้วนี่ รถเฮาได้ซั่น รถเฮาได้เฮ้ย
พู้นแหล้ว
อ้าวคือบ่เห็นรถล่ะ ได้ไส อยู่ข้างพุ่นบ่เออปะเฮาไปข้างพุ่นจ้ะปะ ไปเฮาไปข้างพุ่นเขาเจ้าสิมาไปไปแล่ย่างย่างย่าง แต่มันอยู่จักเป็นปีจักสิลึงหนทางเป็นปีก็จักว่าลึงหรือบ่ เฮาโอ๊ยมันจะมาว่าแล่นไวใส่เฮาแต่มันคือบ่อันนี้เลยมันคือมันคือมืดแท้ล่ะ กินช้างกับกินช้างว่าว่าเอื้อมพิลึกแท้
หาหัว
ไปเดี๋ยวเฮาจะกลับแหละจักหน่อยก็กลับแหละย่างไปหารถก็เป็นห่วงรถล่ะ
แม่น
ป้ารถไว้ดนโพดบ่แม่นวิโก้ดอก <laughs> รถจักรนี่แหละ บ่แม่นวิโก้แล้วห่วงคือว่ารถเป็นรถวิโก้แต่บ่แม่นรถจักรนี่ล่ะเจ้าก็จับเจ้าก็เบิ่งแหน่จับก็ได้ เดี๋ยวเฮาจะกลับไปละตึกสีส้มทั้งผู้แล้วสิให้เบิ่งตึกสีส้มนี่ แต่ว่า ผู้โคตรใหญ่โคตรหลายตึกก็ได้สมว่าตึกหลายแต่เขาสิเฮ็ดอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์มาจังเนาะ
เขาเรียนขับรถได้นะ
ใส่อ้าวเจ้าก็บ่สอนเอาขับนี่ล่ะพี่โกจอดอยู่เฮือนน่ะบ่สอนขับนี่
ไป
ย่างไปเฮาไปไปย่างไปเฮาโอ้กำลังแบบกำลังได้คักอหลีว่าสิมาไลฟ์สดบัดคนเขาเต็มเลยว่าสิไลฟ์สดขายเครื่องบัดคนเข้าไปเบิดล่ะมันต้องไปหาบ่อนใหม่แล้วนี่อยากไลฟ์สดอยู่เด้อนี่นะโอ้ยอันใหม่ก็ได้ไปเฮาไปเมื่อบัดนี้ไปหารถเฮาเมื่อเดี๋ยวสิไปมื้อหน้าเดี๋ยวสิไปถ่ายอยู่แคมป์ของแล้วก็สิไปแคมป์ของหม้องสิไปน่ะไอเต็กแล้วก็อันอิหยังก็
ตลาด
อิหยังวะ
หอม
บ่บ่อิหยังอีกอันหนึ่งวะอิหยังล่ะประตูไซธาตุหลวงธาตุหลวงก็ยังบ่ฮู้ไปทางใดใช้แผนที่เหมือนเดิม
ใช่ครับ
<laughs> เจ้าเฮ็ดบ่ทันได้แล้วเนาะตึกน่ะเนาะ
ยังบ่เลยกันเลย
ตัวตัวสีส้มมาแล้วตัวสีส้มมาเนาะ
ยัง
นั่นก็เฮ็ดแบบพวกอันอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ให้คนซื้อให้คนเช่าน่ะบ่จักเนาะ
เออเออแบบแบบนั้นแหละแบบนั้นเลย
แบบคือต่างประเทศหั้นเด้เฮ็ดแบบสิให้คนซื้อคนเช่าหั้นนะเราก็ไปซื้อเอาจักห้องบ่ <laughs> ไปซื้อไว้แบบให้หนูให้ให้หนูให้แมงขี้สาบนอนเราก็ไปซื้อไว้เฮาก็นอนห้องสามแสนก็พอหนูหนูแมงขี้สาบนอนอพาร์ตเมนต์เฮาก็ได้โอ๊ยปวดแขนในบ้านเมืองเอ้ย <sighs> ปวดแขนเพราะเขาจังพวกยูทูบเบอร์เพราะเขาจังจ้างคนเนาะจ้างแบบพวกอันถ่ายให้เป็นแบบนี้เองไปค้างพูดอีกบ่เฮ้ยเข้าเมืองอะไรพวกแต่เนี่ยค้างพูดอีกปะไปค้างพูดจังควมไปหารถเฮาไปขวมทางอีกบัดนึง <laughs> ควมไปควมมาอยู่นี่ล่ะเขากล้องด้วย
เช็คช่วยด้วยเช็คช่วยด้วย
เขาจะกินข้าวกับหยังล่ะมื้อแลงนี่นะอยู่ไสที่ว่าแนวกินมันแซ่บไผก็บอกแหน่แนวกินมันแซ่บๆแหน่อยู่ตลาดนี่เด้เมื่อยอยู่ตลาดเห็นแนวกินตลาดเลยอยากหายอยากฮ้องโอ๊ยอยากได้ผักอยากได้หมากอันน่ะยอดกฐินมากินตำบักหุ่งได้เก็บได้บ่ล่ะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
มันเป็นบึงบ่อันนี้ก็ได้
เบิ่ง
อันนี้มันก็เป็นบึงบ่มีน้ำบ่เลย
เออเออ
ไปเฮาสิเมือเฮาสิไปหารถอหลีบัดนี้บ่เว้าเว้าหลายเลยนี่เขาเจ้ามามาอัดคลิปมาตอนนี้เฮากำลังสิเมือห้องเลยเด้อเมื่อหาเราซื้อแนวกินเมื่อกินข้าวแล้วก็สิจบคลิป
แม่น หิวข้าวแล้วตอนนี้นะตั้งแต่เช้าหากินข้าวคาบเดียว
แล้วก็สิจบคลิปเท่านี้แหละเฮาก็สิขี่รถเมือห้องเนาะเมื่อหาซื้อแนวกินเมื่อกินข้าวเมื่อหุงข้าวอีกมันค่ำแล้ว มันเริ่มค่ำไปได้ห้าโมงครึ่งหกโมงไปจักซั่นนี่นะมันห้าโมงครึ่งหกโมงเข้ามาก็สายแล้วเดี๋ยวจะไปเลาะซื้อแนวกินแล้วก็ไปเลาะเล่นน้อยหนึงไปหาบ่อนแนวกินมันแซ่บๆก็อยากได้แนวกินแซ่บๆราคาถูกๆมีบ่
อืม
อย่างละสิบพันแบบโอ้ทำกินกี่คนดอกปะเฮาจบคลิปแล้วเนาะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพราะว่าเฮาจะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งตลอด ถ้าบ่กดก็สิบ่เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง <laughs> ก็สิว่ากูบ่ได้อยากเบิ่งมึงก็สิว่าเออกดอย่าลืมกดติดตามกดแชร์แล้วก็กดอะหยังคอมเมนต์อยากให้พวกเฮาไปว่าไปไปหาถ่ายคลิปหั้นนะอยู่หันอยู่นี่อยู่ในเวียงนี่นะบ่เอาบ่ไกลปานใดเด้อเฮ้ยขี่รถจักร
แม่นเฮาก็มาเวียงได้ประมาณสี่ห้ามื้อแหละแม่นบ่เฮ้ย
แม่นละ
จักมื้อแหละประมาณหกมื้อเนาะ
เออไปปิดคลิปเลยบ๊ายบายขอบใจทุกคนเด้อ
ไป ไป